ยืนยันแล้ว realme GT Neo ห้า จะมีระบบชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ เร็วที่สุดในวงการ เตรียมเปิดตัวเดือนหน้า วันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา ทาง realme ได้เปิดตัวเทคโนโลยีชาร์จแบตเตอรี่ความเร็วสูง ด้วยกำลังไฟ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในวงการในตอนนี้เลยนะครับ และยืนยันว่าจะนำเทคโนโลยีที่ว่านี้ไปใช้กับสมาร์ทโฟน realme GT Neo ห้า เป็นรุ่นแรกครับ แต่ทาง realme ยังไม่ได้เผยถึงข้อมูลของ realme GT Neo ห้า นะครับ แต่มีข้อมูลบางส่วนได้เผยออกมาบ้างแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และคาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ
ความ
คูณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง พิกเซล หนึ่งจุดห้า เค มีค่า refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และ พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียดแปดล้านพิกเซล และกล้อง Depth ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังคาดว่าจะมีรุ่นย่อยที่รองรับระบบชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย อีกด้วยครับ โดยเทคโนโลยีชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ของทาง realme จะทำงานร่วมกับอะแดปเตอร์ ดับเบิล จี เอ็น และสายชาร์จแบบพิเศษแปลงไฟฟ้า
ซึ่ง
ยี่สิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ ที่จ่ายเข้ามาเป็น สิบ โวลต์ ยี่สิบสี่ แอมป์ แล้วส่งผ่านตัวจ่ายพลังงาน สาม จุด ไปยังแบตเตอรี่ สาม ก้อน โดยมีเซ็นเซอร์ สิบสาม ตัว คอยควบคุมการจ่ายไฟ และตัดกระแสไฟเมื่อมีการทำงานผิดปกติครับ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับระบบชาร์จ ก็จะผลิตจากวัสดุกันไฟ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งทาง realme ยังได้ยืนยันว่าระบบชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย ไซเคิล โดยที่ตัวแบตเตอรี่ยังคงเก็บประจุไฟได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ต้องกังวลว่าแบตจะเสื่อมเร็วนะครับ สมาร์ทโฟน realme GT Neo ห้า พร้อมระบบชาร์จไว สองร้อยสี่สิบ วัตต์ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนหน้านี้ครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ